กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
เอ อเจริญพรเจริญพร
ค่ะ
มาตามแนวทางคือเอาละปู งวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างบอกปู
อืม เออก็ว่ามันเต็มๆอยู่เพราะว่าเขาเจ้าก็ FC น่ะอันโอปอแล้วเพิ่นก็ ขยายความให้แหน่มันก็เข้ามาเบิดนี่ล่ะ
เพิ่
ค่ะ
คน
นโชคเพิ่นหมานมันบ่ปูเพิ่นโชคเพิ่นหมานน้ำหลายอยู่
มันก็มีผู้เขาเจ้า เบิดหนี้เบิดสินก็โทรมาขอบอกขอบใจหลายอยู่ดอก
โอ้สาธุสาธุ
แต่ว่าเพิ่นทั้งภูเก็ตแหน่ทั้ง ชลบุรีแหน่ทั้ง เมียงนอกเมียงนาเพิ่นผู้ปลดหนี้ก็ได้ก็เพิ่นหลายอยู่
โอ้ ว่าได้ปลดหนีเนาะปูเนาะ
อืม
โอ้ยดีใจน้ำเพิ่น
ใส่ ดีใจนำเด้อปู่อั่นได้ใช้งวดรถเบิดแล้วว่าซั่น
โอ้ย
ครับ
เพิ่นไปตุ่มใส่อัน ตัวเดียว2-3หมื่นแม่นเนาะซื้อเลขตัวเดียว
ค่ะ
สาธุสาธุที่
แต่ว่าเราก็จักสิว่าจั่งใดเพิ่นก็ ดีใจนำเพิ่นอยู่
เลข อันปูก็ถือว่าเด็ดอยู่ดีเนาะค่ะงวดว่างหัน
มันก็ลางเที่ยก็
บ่หลายตัวพร้อม
ลอยๆเอาก็ได้อยู่ดอก <laughs>
<laughs>
แต่ว่าคันไปเจอหลายมันก็คือว่าเนาะ
ค่ะแม่น
คือมื้อนี้คนมันยังเก่งกว่าพวกกันเทวดาพระภูมิ เฮาก็พอเป็นแนวทางเฮาก็ค่อยพิจารณาเอาซั่น ก็ลายตาเดียวมันก็ ลางเที่ยเราก็ขึ้นๆลงๆแหน่สวดก็ได้ มันก็บ่นั่นดอก ก็ลาย
งวดนี้เป็นกะลาตาเดียวบ่ปูงวดนี้ก็ได้
ตาเดียวก็เป็น880
กะลาตาเดียวนี่ปูเอาตะโดนไปค่ะ
ก็ ลางเที่ยภาวนาจิตนิ่งเราก็สวดเล่นๆไปจั่งซั้นล่ะ จิตนิ่งแหน่เราก็สวด
68
880
คันจิตบ่นิ่งเราก็บ่อยากเฮ็ดอยากทำดอกแต่ว่าก็ เวลาอารมณ์ใจๆเราก็คือว่าเนาะ
ฉายาปูเป็นปู่ธุดงค์กลางน้ำมันบ่
สวด
ปู
ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อว่าสิมาเฮ็ดคานหม้องอั่นเทผาน สิเฮ็ดองค์พญานาคไว้หั้นนะข้างกุฏิน่ะ
โอ้ครับ
แต่ว่าก็มีงบมาแหน่อยู่ดอกแต่ว่าก็สิ ค่อยเทคานที่หยังเล่นไปซั้น
ปล่อยเฮ็ดไปมันบ่ปู
รูปปั้นของช่างกันเพิ่นก็ ส่งตัวอย่างมาให้เบิ่งอยู่ดอกแต่ว่าก็ คันเบิ่งแล้วคันงามแล้วค่อยเอาผู้ว่าซั่นก็เลยว่าสิไปลงจัก พญานาคจักสองตัวจั่งซี้นะ
ครับ
โอ้คือสิคักเนาะปูเนาะ
คันเข้าแล้วก็เราก็ ขอพรเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ นะพี่น้อง FC ก็ฟังไว้เด้อ
ส่วนมากคันได้ลงไปนอนอยู่หม้อง กุฏิพู้นหยังมันก็เข้าตลอดจั่งซี้นะ
โอ้ครับปูลงไปอยู่หันสีเขาแม่นบ่ครับปู
เออมันก็เข้ามาตลอดอยู่
มันสินิ่งเนาะปูเนาะอยู่พุ่นเนาะ
มันนิ่งมันแบบ มันมีเวลาเรานั่งสวดนั่งภาวนามันสงบดี
ครับผม
ครับ
มันดังผิดปกติเนี่ยก็คือปลามันบ่อนมัน
ปลาบ่อน
ก็อยู่กันแบบ
ปลากระสิงปลาใหญ่ตัวอยู่ในนี่
ปลาก็มีใหญ่แน่น้อยแน่ก็มี ก็ดีอยู่
เป็นแต่มีพญานาคแล้วอยู่ในนี่
แต่ว่าอั่น เลขล่างหันว่าสิสวดเหรียญละ เรื่อง ผีเรื่องหยังเพิ่นแล้วก็ว่าสิสวดบาดนี้ ภูมิอยู่หั้นเพิ่นว่าบ่ให้สวดก็เลยหนีมานอนอยู่อั่น ทางบ้านดงเค็ง ก็เลยมาฝันอยู่หั้นว่าอั่น เกี่ยวกับเขาแห่หยังมาน่ะเริ่มๆมาจั่งซี้ก็ ว่า เขาก็ว่าโอ้ย เอาคนนี้ละเอานี่ละเอานี่ละว่าซั่น ก็เหลียวไปก็ว่าเอานายกคนนี้ละเอานายกคนนี้ละว่าซั่น
ครับ
อันนี้ความฝันนะบ่เกี่ยวกับ
ครับ
ครับความฝัน
นายกเด้
ครับ
ความฝัน
ครับครับ
บาดนี้ก็ไอ้ปอมันก็ตีไป เลขอะไรก็ กับเพิ่นเบิ่งอยู่ในของอปอเนาะ เพิ่นตีไป31จังซี้นะ
31
31
31
เลขนายก31
ก็น่าจะ มันเข้าจั่งใดจั่งหนึ่งก็เป็นนำอยู่กับดวงเราเนาะ
ครับ
เป็นเลขฝันเนาะค่ะ
มันเป็นเลขฝันเขาเจ้าแห่กันมานะเริ่มๆมา
อ๋อชุด31เป็นเลขฝัน
เพราะว่ามันบ่ได้สวดก็เลยบ่ได้ฟันธงอิหยังมากมาย
ครับ
31เป็นเลขฝันกะลามะพร้าวเป็นตัวใดก็ปู
เพราะว่า คันได้สวดเหรียญนี่เหรียญ ที่เคยผ่านมาเหรียญอันปากผีน่ะมันเข้าเลย
ครับ
51ก็คือ51 15มา51ตัวเดียว
ตรงๆเลยมันบ่ปู
มันก็ได้ไปอะไรที่
วันนี้กะลามะพร้าวตาเดียวตัวใดก็ปู
880บ่
880
880
0
กะลามะพร้าว
880แต่ว่าก็ขยับให้ได้ก็ล่าแต่เดี๋ยวมันบ่อยากนิ่งนะ เมื่อนั้นมันสวดเขา22220มันก็ขึ้น221
อ๋อเป็นแต้มหนึ่งบ่ปู
ก็ล่ามันก็ใกล้เคียงมาตลอดงวดอันใด4334มันก็มา เฮาก็ยับเอาจังซี่นะ
อันนี้เป็น
งว
880และ881บ่ครับตัว
ดเขา8หยังก็863บ่
ครับ
งวด863เขาเต็มอยู่ เพราะว่า ก็ล่าแต่เดี๋ยวมันมา853 853 8
อันนี้ก็สิได้ขึ้นได้ลงแล้วบ่
บาทเนี่ยก็เลยมาสวดเหรียญเพิ่มอีกมันก็เลยเป็น863มาเต็มตัวเดียวจังซี่
ครับ
เขาเจ้าถือหลายทั้งกรุงเทพแน่ทั้งเมืองนอกแน่ ว่าก็แล้วแต่เพิ่น
880
880 881บ่ครับครู
ก็อันนี้ให้
เป็นแต้มหนึ่งบ่
FC ขยับเอาเพราะว่า
ครับ
เฮาก็ขยับบ่ได้
เอาตัดออกไปซะก่อนก็ได้
คันถ้ามันมาเต็มๆเฮาก็โอเคไปเลย
ขยับขึ้นมันก็สิเป็น 881เนาะค่ะ
อันนี้อาตมา
881
ก็บ่ขยับบ่ได้เพราะว่ามันมาอย่างไรก็เอาจั่งซั้น
ครับ ครับ
ตันแล้ว
ขยับ 881สิก็หมู่สามอีกแม่นบ่
แปดแปด
เออ
881
แล้วแต่ FC ที่เฮ็ดเอาเนาะครับปู่
เออขยับมาแต่ต้อยบักพร้าว
แปดแปด
ผู้บอกขยับเอา
เขาก็ยังมีไม้สั่นไม้ยาวแม่นบ่
ครับ
บักพร้าวมันชอบสัวตะสัวหน้าสัวหลังค่อยหล่น
แปดแปดแปดเก้า
881
เออเขาก็ตีเอาเพราะว่าแล้วแต่ ดวงไปดวงมันน่ะหมอน
ตัดออกมามันก็จะมี
เขาก็
ตัดออกมา80 81 ก็สิบ่เท่านั้น
อยากให้ช่วงให้มันบ่ทุกคนนี่ดอกเพราะว่าปีหลังปีใหม่มาแล้วเราก็สิโชคอยู่ดอกเด้
ครับ
ผู้เพิ่นสิ
ต้องขยับขึ้นให้นำ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานทางใดก็
แปดแปดแปดเก้า 81เหรอจ้ะ 80
80 81
81เท่านี้
80 81 89คนเดียว
ขันลงก็สิแม่น87ว่าน่าจะลง
บ่ถึงบ่ถึง
มีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้น
เพราะว่ากะล่านี่ตามห้อง นั่น
แต่ละอันมีแต่ขึ้นมันบ่ลง ส่วนมาก นะครับ เลขฝันปูนี่31
เลขฝัน ฝัน31
จังสูง
เอ้ย31หั่นตัวรอง หั่น67จ้ะ
ลอง 67
67
เออตัวรอง67ตัว67นี่เบี้ยวไปเลยไม่ซื่อดอก ถ้าเทียมันผาจาก31เฮาก็เป็น67จังซี่นะ
หามันผาติปู
ก็บ่หลาย
เฮาก็รับพรนำด้วย
ครับ
เดี๋ยวมันผาจังซี่นะ
67นะ
โอ้ยมาแต่ไสมาเป็น67จังซี่ว่า
<laughs> มาน้ำนี่แหละ
<laughs> มันชอบอยากโพเลยเนาะ
มาน้ำกันนี่นะเนาะปู
รับพรมัน <laughs> คูบหน้าคูบหลังก็ยังป่าในเผาเหียเนาะ
ครับ
<laughs> จากนั้นมันก็โดนในเผานั่นล่ะ
ปูลงเลขโทรบ่ปู
ฮะ
ลงเลขโทรบ่ครับ
ว่าอันถ้าเฮาเอารู้แต่ FC ก็ได้ดอกซุ่มเจ้าเพิ่นนั่นตี
ครับ
1ตี 2มันก็โทรมาถามอยู่
โอ้ครับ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 บ่รบกวนนะครับ
เอ้ยเออมันว่าโอ้ยบ่ให้พานอนตัวเด้อว่า
<laughs> บ่รบกวนปู
<laughs> มื อมันจะออกก็แห้งล่ำว่าซั่นโทร
ครับ
กินเหล้าไปไหม้กันว่าเด้อโอ้ยโทรมาเพิ่นหาเข้าเพิ่นโอ้เรียกปู่ธุดงค์กันน้ำเพิ่นให้งัดให้เพิ่นจักตุ้มให้พญานาคแล้วก็น่าแม่นบ่ซั่น
ครับผม
ครับ
เพิ่นก็มองเห็นกันอยู่เนาะเพิ่นก็งัดใส่ตะบันตุ้มนั่นแหละ
อืม
เอา
ทำบุญนำกันบ่
ครับ
นี่แหละครับพี่น้อง FC ปู่ธุดงค์กลางน้ำนะครับ
งัดหนีบาปเด้งัดหนี
อืม
มันเป็นกะลาตาเดียวเนาะปูกับเลขฝันน้อยนี่เนาะ
เออถูกต้องถูกต้อง
พี่น้อง FC เอาไปพิจารณาเบิ่งผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับ ปูเพิ่นก็บ่ได้ฮู้ดอกว่าตัวเลขมันสิมาตัวใดนะครับ
เออ มันมาสิเฮาก็วางสิละ
ครับปูเพิ่นได้มาจังไดเฮ็ดได้มาเพิ่นก็มาฝากพี่น้อง FC นะครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับ
เออมันเข้ามาตลอดเลย
นั่นคือสีผ่านมาแล้วก็หลายงวดที่เข้ามาติดๆนะครับ เป็นตัวเลขแนวทางของปูท่านนะครับเอาพี่น้อง FC เข้าไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ มักชอบกะจังนำไปลงทุนนะครับบ่มักบ่ชอบกะผ่านครับ
อืม
ตามนี้แหละครับพี่น้อง FC ครับ ครับขอบพระคุณปู่และกราบนมัสการครับ
เออเจริญพรเจริญพรโชคดีมีชัยเด้อทุก
ครับสาธุสาธุ
คนทุกนั่น ให้โชคให้ลาภ